สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันที่ช่อง YouTube รถไถมือสอง By น๊อตอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้อัปเดตนะคะ วันที่ หก นะคะพฤศจิกา สองห้าหกหก นะคะ เรา มาเปิดสินค้านะคะเป็นคีบ SGB สี่เจ็ดศูนย์ นะคะ ตัวนี้เป็นของตราช้างนะคะ มือสอง ตัวนี้ลูกค้านะคะสามารถซื้อไปในราคา หนึ่งแสนสามหมื่น บาท พร้อม อุปกรณ์ติดตั้งนะคะ พร้อมติดตั้งให้นะคะ ก็คือราคานี้เราเช็คแล้วก็ ติดตั้งให้รถนะคะ คือไปรับไปส่งรถลูกค้ามาติดตั้งให้นะคะ ในราคา หนึ่งแสนสามหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ตัวนี้สามารถติดกับรุ่น สี่สิบเจ็ด แรง ห้าสิบ แรงได้นะคะ สวยๆเลยครีบตัวนี้นะคะไม่มีตำหนินะคะ เดี๋ยวให้ดูจุด เชื่อมต่อของคีบนะคะ ตัวนี้ สลักนะคะเหลือครบ สินค้าของเราเป็นแป๊บน้ำมันนะคะ หรือว่าเป็นสายไฮดรอลิกนะคะ ตัวนี้คือยังไม่มีแตกหักนะคะ สภาพสวยๆนะคะ พร้อมใช้งานนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่หาคีบรุ่นนี้ไว้ใช้งานอยู่นะคะ สามารถโทรติดต่อสอบถามมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า หก เก้า หนึ่ง สี่ สาม แปด นะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงใกล้จะได้คีบอ้อยแล้วระยะเดือนพฤศจิกาย นถึง เมษายนนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ รีบๆหน่อยนะคะ สินค้ามีแค่หนึ่งรายการเท่านั้นนะคะ ตอนนี้ที่หน้าร้านของเรา ตั้งอยู่นะคะตำบลกรุงเก่าอำเภอท่าคันโทนะคะ จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะสำหรับลูกค้าอยากมาดูเองนะคะ หรือว่าโทรล่วงหน้ามาถามก่อนก็ได้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ